สวัสดีครับ Horajarn Channel มาจังพลังบวกร้อยล้านชัยชาญก้ามงคลโหราศาสตร์อินโดจีนภูมิใจเสนอเรื่องราวของลัคนาและราศีสิงห์พยากรณ์ช่วงระหว่างวันที่ 26 ธันวาคมถึง 24 มกราคม 66 นะครับมารับชมการพยากรณ์ในแง่มุมต่างๆกันเลยนะครับในเรื่องแรกครับก็คือเรื่องของมุมตัวตนนะครับ ตัวตนของชาวราศีสิงห์ในช่วงนี้นะครับ ล่าเริงมีความใจกว้างมากๆนะครับ มีเป้าหมายในชีวิตสูงทีเดียวนะครับ รวมถึงมีความสามารถเป็นครูบาอาจารย์ให้ความรู้แก่คนอื่นสอนคนอื่นได้เก่งทีเดียวนะครับแต่มักจะจู้จี้จุกจิกจนเกินไปนะครับชอบอยู่ในที่โล่งๆกว้างๆนะครับ ยิ่งมีแสงสว่างยิ่งเยอะเนี่ยยิ่งชอบนั่นเอง ในมุมจิตใจนะครับจิตใจของชาวสิงห์เนี่ยในช่วงเวลานี้นะครับชาวสิงห์เนี่ยอยากทำสิ่งที่ มันท้าทาย มีเป้าหมายที่น่าสนใจ และน่าตื่นเต้นรวมถึงน่าค้นหาและน่าเอาชนะอีกด้วยนะครับหรืออยากไปเที่ยวในที่ที่ไม่เคยไปนะครับและยังไม่รู้เพราะว่าจะได้เนี่ยประสบการณ์จริงๆกลับมานั่นเอง คนในสังคมนะครับมักมองว่าชาวสิงห์เนี่ยคนสิงห์เนี่ย ช้าๆแต่ชัวร์นะครับในการที่จะหาเงินจากสิ่งใดๆก็ตามนะครับต้องรู้ดีก่อนนะครับต้องรู้ดีมากกว่าปกติแล้วจึงเข้าเรื่องของการหาเงินเข้ากระเป๋านั่นเองนะครับ ในมุมการงานนะครับของชาวสิงห์ในช่วงเวลานี้ การงานช่วงนี้คุณหนักไปในเรื่องของการโฆษณาประชาสัมพันธ์ มากๆนะครับเพื่อที่จะต่อยอดความสำเร็จนะครับ หรือว่าอาจจะไปเกี่ยวข้องกับในเรื่องของแง่กฎหมาย เกี่ยวข้องกับการประกันภัย คุณเก่งด้านการวิเคราะห์นะครับเมื่อคุณเข้าใจภาพรวมของสิ่ง นั้นๆเนี่ยคุณก็จะเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยคุณก็จะเข้าไปล้วงลูกเกาสู่ที่คันนั่นเองนะครับความสำเร็จในการงานคนไม่หนีไปไหนแน่ๆนั่นเองสิ่งที่ชาวสิงห์ต้องระวังตัวเป็นพิเศษในช่วงเวลานี้ ก็คือ เรื่องของกรรมเก่าส่งผลนะครับหากคุณเคยกระทำไม่ดีกับใครไว้แล้วแล้วก็ หรือพูดจาไม่ดีหรือทำอะไรที่มันสร้างศัตรูไว้แล้วก็อาจจะโดนเอาคืน โดยไม่รู้เนื้อรู้ตัวก็เป็นได้นะครับ ฉะนั้นคุณก็ต้องทำการตั้งสติในการแก้ปัญหาให้ดีนะครับ ซึ่งปัญหาเนี่ยจะเยอะจะน้อยนะครับมันอยู่ที่ว่ากรรมเก่าของคุณหรือสิ่งที่คุณทำมาเก่าๆอันนานๆเนี่ยมากหรือน้อยหรือเลวร้ายหรือกลางๆหรือว่า ดีขนาดไหนนั่นเอง ฉะนั้นนะครับจะแก้ยากแก้ง่ายก็อยู่ที่ผลของกรรม เก่าๆที่ทำมาล้วนๆนั้น ในมุมการเงินนะครับการเงินสำหรับชาวราศีสิงห์ในช่วงนี้คุณลงทุนไปบางอย่างนะครับเพื่ออะไรเพื่อเป้าหมายในอนาคตเน้นวิสัยทัศน์นะครับแห่งเทรนอนาคตแม้ว่าคุณต้องเหนื่อย ทั้งสิ่งที่คุณทำมากๆนะครับแต่ว่าคุณก็สามารถที่จะปรับตัว ด้านทักษะฝีมือผสมผสานกับแผนการและบุคลากรที่คุณมีอยู่แล้วให้กับการเงินการบริหารเงินเนี่ยเป็นไปได้อย่างราบรื่นและลงตัวนะครับเชื่อสิคุณมีความสามารถสูงในการปรับทักษะฝีมือบวกแรงงานบวกการทุนระยะยาวเนี่ยเพื่อ ชื่อเสียงของคุณได้เป็นอย่างดี ในอนาคตอีกด้วยเรื่องมุมความรักของชาวสิงห์ในช่วงเวลานี้แม้ความรักของพวกคุณจะไม่ค่อยเป็นที่ สบอารมณ์ชอบใจของผู้หลักผู้ใหญ่ผู้มีอำนาจในสิ่งแวดล้อมนั้นๆนะครับแต่ว่านั่นก็เป็นอดีตที่ผ่านมาแล้วนะครับการปรับตัวในปัจจุบัน ทำได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะว่าแยกบ้านแยกครอบครัว ออกมาอยู่ส่วนตัวมากยิ่งขึ้นนะครับแต่ว่าปัญหาในปัจจุบันเนี่ยก็คือเพื่อนบ้าน ต้องวุ่นวาย กับการดูแลลูกน้องคนงาน คนที่ระดับต่ำกว่าเนี่ยให้มันอยู่ในเกณฑ์ที่เหมาะสม ไม่สังสรรค์กับลูกน้องจนเกินพอดีนะครับ จนมาทำลายชีวิตครอบครัวของคุณทางสายกลางเนี่ยที่เหมาะสมเนี่ยเท่านั้น จึงทำให้ความรักของพวกคุณดีนะครับ และความสัมพันธ์กับลูกน้อง กับคนรอบข้างกับเพื่อนบ้าน ล้วนดีขึ้นเช่นกัน ตัวเลขนำโชคนะครับสำหรับชาวราศีสิงห์ในช่วงเวลานี้ก็ได้แก่เลข 9 เลข 8 และเลข 4 นะครับ ก็จบแล้วนะครับ ลัคนาและราศีสิงห์นะครับ พยากรณ์ช่วงระหว่างที่ 26 ธันวาคม ถึง 24 มกราคม 66 นะครับ หากคุณชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ ฝากกด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่ง ช่อง Horajarnchannel ด้วยครับ คลิปนี้ก็สวัสดีนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ